สำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามากับสายโหดตัวจริงนะครับกับรถ เอส ยู วี ที่มีขนาดไซส์นี่ใหญ่มากๆนะครับ Hummer H สาม นะครับปี สองพันสิบ เลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยครับไปเลย และสำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่นะครับของรุ่น เอส ยู วี นะครับกับ Hummer H สาม นะครับปี สองพันสิบ นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคานะครับสุดพิเศษนะครับที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวรถ Hummer นะครับ H สาม ปี สองพันสิบ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่ผลิตนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับและสำหรับตัวรถคันนี้นะครับลูกค้าที่ชอบลุยนะครับหรือเป็นนักสะสมนะครับเอาไปเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับห้ามพลาดเลยนะครับกับ Hummer H สาม คันนี้นะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมของ Hummer นะครับในส่วนของการดีไซน์ Hummer ตัวนี้เป็น Hummer แบบ สี่ ประตูนะครับยกสูงนะครับล้อด้านข้างนะครับเป็นล้อ Hummer นะครับขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับและที่โดดเด่นสำหรับคันนี้คือชุดแต่งนะครับคันนี้นะต้องบอกว่าชุดแต่งเนี่ยมาแบบเต็มเต็มคันกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับในตัวล้อก็เช่นกันแล้วอีกอย่างนึงครับในส่วนของด้านข้างนะครับได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับด้วยบันไดข้างเป็นแบบไฟฟ้านะครับเวลาเราเปิดประตูเนี่ยนะครับในส่วนของบันไดข้างเนี่ยก็จะสไลด์ออกมานะครับให้เราเนี่ยเหยียบขึ้นนะครับหรือลงเนี่ยได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับพอเราปิดปุ๊บตัวบันไดข้างก็จะพับเก็บเข้าไปนะครับและสำหรับตัวเครื่องยนต์ของรถ Hummer คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับซึ่งตัวรถของ Hummer นะครับ H สาม เนี่ยมีความยาวถึง สี่จุดห้า เมตรนะครับทำให้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือห้องสัมภาระเก็บของด้านท้ายนะครับจะมีขนาดที่กว้างนะครับใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ย สี่ห้า ใบเป็นเป็นแบบครอบครัวไปเที่ยวกันได้เลยนะครับหรือลูกค้าที่ชอบแคมปิ้งนะครับก็ใส่อุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเต็นท์กระเป๋าชุดนอนอะไรพวกนี้นะครับใส่กันได้เลยนะครับสำหรับ Hummer H สาม วันนี้นะครับสุดๆตอบโจทย์จริงๆแน่นอนครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อเลยครับไปเลยเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Hummer H สาม คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเท่มากๆนะครับในตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังเต็มตัวทั้งคันนะครับแล้วที่สำคัญตัวรถคันนี้นะครับลูกค้านะครับไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของการขับขี่เพราะตัวรถคันนี้นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับเขาปรับมาในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวนะครับแคบมากๆนะเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดสาม เมตรเท่านั้นเองนะครับจะขับนอกเมืองก็ง่ายนะครับจะขับในเมืองก็ดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับและส่วนของด้านหน้านะก็ยังเพิ่มเติมด้วยหลังคานะครับที่เป็นแบบสลูปด้วยนะครับจะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะครับ Hummer คันนี้นะครับช่วงล่างต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างที่แข็งแรงมากๆนะครับเหมาะมากๆนะครับกับรถที่เป็นประเภทแบบลูกค้าซื้อไปแบบออกต่างจังหวัดไปลุยหรือไปแคมปิ้งเนี่ยคันนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญตัวรถ Hummer ตัวนี้อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปอยู่แล้วว่าเป็นรถที่ มีลายผลิตแค่ช่วงปีนี้เท่านั้นนะครับ ในรุ่นของ เอช สาม เนี่ยจะไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับซึ่งบอกว่าตัวนี้เหมาะมากนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นนักสะสมนะครับ เอาไปเก็บไว้ในคอลเลกชันรถหรูๆรถหายากเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ในส่วนของด้านหลัง Hummer เอช สาม นะครับ ตัวนี้กว้างมากๆนะต้องบอกว่านั่งได้เนี่ยตัวใหญ่ๆนั่งได้เลยนะครับ สามถึงสี่ คน ห้องโดยสารนะครับ หลังคานะครับ พวก headroom legroom เนี่ยกว้างมากๆนะครับ Hummer เอช สาม นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ กับเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์ในรถคันนี้นะครับ วิ่งน้อยที่สุดแล้วครับในตลาดรถณตอนนี้นะครับ กับราคาเลยที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงสองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยนะครับ รีบๆเลยนะครับ สายลุยสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับ กับ Hummer เอช สาม นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เลขไมล์วิ่งน้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงสองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการนะครับ วันนี้สวัสดีครับ